กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับผมกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ วันนี้นำพระสวยๆนะครับเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ ชุดนี้เปิดองค์ละ 2,000 บาทครับเปิดองค์ละ 2,000 บาทนะครับมีอยู่10กว่าองค์นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนี่นะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้เนื้อนวลสวยนวลตาเลยนะครับ เนื้อนวลสวยนวลตานะครับดู <coughs> หนึกนุ่มนะครับดูหนึกนุ่มนะครับด้านข้างมีรอยปริรอยแยกแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังส่องดูจะเห็นเม็ดมวลสารนะครับมีรอยปูไตนะครับมีรอยปูไต สวยๆเลยนะครับพิมพ์ทรงดีนะครับองค์นี้พิมพ์ทรงดีนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 2,000 นะครับชุดนี้เปิดไว้ 2,000 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปมาดูองค์ที่2ครับ องค์ที่2ชุดนี้จะลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับนี่ครับส่องดูจะเห็นด้านข้างจะเห็นพวกเม็ดกรวดเม็ดอิฐเม็ด ทรายต่างๆนะครับ ด้านหลังมีรอยคลื่นรอยปาดแบบนี้เลยนะครับเป็นรอยกลับมานะครับลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับนี่ครับ 2,000 นะครับชุดนี้เปิดไว้ 2,000 นะครับต่อไปมาดูองค์ที่3นะครับองค์ที่3นี่ก็สวยนะครับเนื้อออกโทนขาวๆนะครับนวลตานะครับหน้าพระพักตร์เป็นผลมะตูมแบบนี้เลยนะครับเส้นซุ้มผ่าหวายกลมนะครับนี่ครับผ่าหวายกลมนะครับครึ่งซีกนะครับ ด้านข้างมีรอยปริรอยแยกงามๆเลยนะครับรอยปริรอยแยกงามๆนะครับเนื้อหนึกนุ่มดีนะครับดูนวลตานะครับเอา 2,000 บาทนะครับองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่4นะครับองค์ที่4ครับองค์ที่4องค์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อแห้งหมดแล้วนะครับเนื้อแห้งหมดแล้วนะครับ นี่ด้านหลังองค์นี้มีพวกเม็ดมวลสารใหญ่ๆเลยนะครับเม็ดมวลสารใหญ่ๆนะครับ ชุดนี้เอา 2,000 บาทเหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับต่อไปองค์ที่5นะครับต่อไปองค์ที่5นะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหลังกระดานนะครับหลังกระดานคลื่นกระดานนะครับ อันนี้องค์ที่5นะครับผม 2,000 ชุดนี้ผมเปิดไว้ 2,000 นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับองค์ที่6อันนี้องค์ที่6ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับซุ้มแขนลึกๆนะครับอกนูนๆแบบนี้เลยนะครับซุ้มแขนลึกๆอกนูนๆนะครับ ขอบข้างนะครับผมขอบข้าง ดูปริดูรอยปริรอยแยกเป็นธรรมชาติดีนะครับด้านหลังมีรอยปูไตนะครับนี่ครับ มีรอยปูไตนะครับสวยๆเลยนะครับนี่องค์ที่6นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่7นี่ครับ องค์ที่7องค์นี้หนึกนุ่มดีนะครับองค์นี้เนื้อหนึกนุ่มดีนะครับ องค์นี้แก่น้ำมันนะครับแก่พวกน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ครับผมด้านข้างนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่7นะครับต่อไปองค์ที่8นะครับ องค์ที่8องค์นี้ก็ลงรักนะครับลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับสวยๆเลยนะครับนี่องค์ที่8ครับ เนื้อสวยปึ๊กนะครับ 2,000 นะครับ ต่อไปองค์ที่9นะครับ องค์ที่9องค์นี้จะแก่น้ำมันนะครับแก่น้ำมัน แก่พวกน้ำมันตังอิ้วนะครับ กล้วยนะครับ ส่องดูเห็นเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงแบบนี้เลยนะครับเม็ดดำเม็ดแดงสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่10อันนี้องค์ที่10องค์นี้จะออกเนื้อฟูๆนะครับนี่ครับเนื้อจะออกฟูๆนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างปริแยกสวยงามมากนะครับนี่ เนื้อสภาพใช้หน่อยนะครับเนื้อสภาพใช้หน่อยหนึกนุ่มเลยนะครับ2,000 นะครับผม ต่อไปนะครับ องค์นี้ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเลี่ยมแบบจับขอบแบบโบราณเลยนะครับนี่องค์ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เนื้อสวยนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับ องค์ที่11นะครับผม 2,000 นะครับต่อไปองค์ที่12นะครับองค์ที่12เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ องค์ที่12เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ องค์นี้ก็เนื้อสวยแล้วครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนี่ครับ 2,000 บาทนะครับผม ต่อไปองค์ที่13นะครับ องค์ที่13องค์นี้จะลงรักนะครับลงรักพวกน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่มีพวกเม็ดกรวดเม็ด พระกุนะครับกำแพงซุ้มกออะไรอย่างนี้ฮะ เม็ดอิฐบล็อก หนึ่งอิฐโบราณนะครับ อันนี้องค์ที่13นะครับผม 2,000 นะครับ ต่อไปองค์ที่14ครับ อันนี้องค์ที่14ครับเนื้อสวยๆเลย นี่ครับผม อันนี้องค์ที่14นะครับ ต่อไปนะครับผมองค์ที่15ครับ15องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่15นี่ครับผม อุ้ย นี่ครับเนื้อแกร่งนะครับตกไม่แตกนะครับ2,000 นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ